สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สี่ร้อยสิบเก้า นะคะ รหัสด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้าร้านลูกไม้วิภาค่ะ ไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ มีตัวแอดนำหน้าค่ะ แล้วก็ วี ไอ พี เอ วิภาค่ะ หรือเบอร์โทรสองเบอร์ด้านบนขวามือนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ปิดร้านนะคะ ก็พวกเราก็มีการไปท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะ แล้วก็พอดีกลับมาน้ำส้มก็ไม่สบายด้วยค่ะ ก็เลยห่างหายกันไปนานนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่ไลน์มาสั่งของโทรมาสั่งของนะคะ ก็ถ้ายังสนใจสั่งซื้อสินค้าตัวที่ผ่านมาก็สามารถไลน์มาได้เลยนะคะ ไลน์มาอีกรอบหนึ่งได้เลยค่ะ วันนี้ก็เปิดทำการเป็นปกติแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำส้มจะลงสินค้าใหม่ทั้งหมด สี่ รหัสนะคะ ก็เริ่มเลยที่ตัวนี้นะคะ รหัส สี่ร้อยสิบเก้า ค่ะ คุณแม่ขาตัวนี้เป็นงานผ้าชีฟองปักนะคะ ต้องบอกว่าสีสันน้องน่ารักมาก จะเป็นโทนสีพาสเทลนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ด้วยค่ะ เนื้อผ้าเขาจะเป็นชีฟองค่ะ เป็นชีฟองปักฉลุลายทั้งตัวเลย ทั้งตัวคือทั้งหน้าและหลังเลย แล้วก็รูปแบบน่ารักมากสำหรับรุ่นนี้ตัวนี้นะคะ เคยนำมาขายแล้วรอบนึงนะคะ ขายดีมาก ก็แน่นอนแล้วพออะไรที่ขายดีค่ะ ก็เลยวนมารอบสองนะคะ ตัวนี้เป็นรอบสองสำหรับใครที่เคยได้ไปแล้วสีบางสี แล้วก็อยากเก็บสีอื่นก็วันนี้มาให้สามสีค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้นะคะ รุ่นนี้การตี confirm จริงๆว่าขายดีค่ะ เนื้อผ้าน้องเป็นชีฟองที่ใส่สบายมากๆ ต้อนรับหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงเลยนะคะ ทีนี้คุณแม่เดี๋ยวเรามาดูแบบกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปดูสีทั้งหมดนะคะ ตัวนี้นะคะก็แบบนะคะจะเป็นคอกลมค่ะ ตัวนี้จะเป็นคอกลมในลักษณะนี้เลยนะคะ จะเป็นคอกลมเกือบจะชิดคอแบบนี้นะคะ ก็เวลาสวมหัวค่ะ ก็คือสวมลงมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีกระดุมนะคะ ก็คือหน้าหลังเป็นแบบนี้เอ่อด้านหลังไม่ได้มีกระดุมนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าค่ะ ก็คือจะมีกระดุมตรงนี้ให้นะคะ เป็นเจาะกระดุมตรงนี้สามเม็ด ตัวนี้ก็คือกระดุมตัวนี้ถอดใช้งานได้จริงค่ะ คือถ้าเกิดว่าใครสวมหัวลำบากก็ถอดกระดุมปลดกระดุมตรงนี้นะคะ ก็สวมได้เลย แต่สำหรับน้ำส้มเองน้ำส้มไม่ได้ถอดค่ะ สวมลงมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะรอบคอค่ะ ก็คือจะเป็นมีการเย็บจับจีบนะคะ เป็นระบายระบายนะคะ แบบนี้รอบคอโดยใช้ผ้าชีฟองปักค่ะ ก็คือตัวเนื้อเดียวกันกับตัวเสื้อนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นระบายรอบคอเลย เวลาใส่จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ น้องจะเป็นระบายระบายรอบคอแบบนี้ก็คือจะหวานจะน่ารักมากๆนะคะ ส่งเสริมให้มันดูมีอะไรอะไรยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวเสื้อนะคะ แล้วก็กระดุมนะคะ กระดุมสามเม็ดก็คือจะเป็นกระดุมแบบนี้สีเดียวกันกับตัวสีตัวเสื้อนะคะ อย่างสีเขียวก็คือเป็นสีเขียว สีชมพูก็เป็นสีชมพูเนาะ เป็นกระดุมมุกแบบนี้นะคะ สีสันตามเสื้อเลยนะคะ แขนค่ะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับแขนกระบอกขนาดกำลังดีค่ะ ไม่ได้กว้างเกิน ไม่ได้ใหญ่เกินนะคะ เวลาใส่ก็จะเป็นทรงนี้ค่ะ จะเป็นทรงนี้เลย คือกำลังดี มีการบานปลายแขนเล็กน้อยนะคะ เห็นเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็สำหรับตัวนี้ผ้าเขาเป็นชีฟองปักนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ เออตัวผ้าเนี่ยก็คือจะเป็นลายสวยงามอยู่แล้วในตัวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยปลาย ปลายแขนค่ะก็จะมีการใช้เทปลูกไม้เนื้อคอตตอนนะคะมาตกแต่งให้ปลายแขนแบบนี้ค่ะคุณแม่คะตัวนี้ก็จะเป็นเทปลูกไม้นะคะได้เป็นลายนี้เลยนะคะสำหรับสีค่ะก็เป็นสีเดียวกันกับตัวผ้าที่เป็นตัวเสื้อนะคะ สำหรับสีเนี่ยคือจะพยายามทำให้เป๊ะที่สุดนะคะแต่ว่าคือเขาเป็นเนื้อผ้าคนละเนื้อกันเวลาย้อมออกมาเนี่ยก็คือได้เป๊ะที่สุดได้ประมาณเท่านี้นะคะแต่ก็คือเหมือนอยู่นะคือเป๊ะอยู่ค่ะแต่มันอาจจะแบบไม่ได้สีเดียวกันเป๊ะๆขนาดนั้นแต่คือมันเป็นในโทนเดียวกันเฉดเดียวกันนะคะอันเนี้ยเขาเป็นชีฟองส่วนตัวเนี้ยเป็นคอตตอนถึงจะย้อมให้แบบเป๊ะยังไงก็คือเวลามองมันก็คือจะต่างกันนิดนึงอยู่ดีแต่ไม่หลอกตานะคะไม่ได้หลอกขนาดนั้นคือมันก็ยังเป๊ะอยู่นะคะแบบนี้นะคะน้องคือน่ารักมากคือนอกจากจะเห็นลายในสำหรับสำหรับตัวแขนแล้วเนี่ยก็คือตัวนี้ก็จะได้เป็นแบบเป็นเนื้อเทปเอเทปลูกไม้ด้วยนะคะพูดยังติดติดขัดขัดอยู่นะคะคุณแม่ค่ะว่าว่าเออป่วยเนาะอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะคะนี่อันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะอันนี้คือด้านหน้านะคะด้านหน้าแล้วก็ตัวนี้นะคะสำหรับตัวนี้ก็คือจะมีการเดินเทปลูกไม้ก็คือจะเป็นลายเดียวกันจะเป็นลายเดียวกันกับตัวนี้นะคะเดินเทปตกแต่งให้ในส่วนของตรงหน้าอกด้วยค่ะเวลาเห็นก็จะเห็นเป็นลายนี้นะคะเขาจะเห็นเป็นลายนี้ ตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งเส้นแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งเส้นนะคะเดินเทปลูกไม้ตกแต่งนะคะแบบนี้นะคะจะเห็นเป็นลายตรงนี้เส้นหนึ่งนะคะแล้วก็ตรงนี้เส้นหนึ่งแล้วก็ตรงหน้าอกคาดตัวนี้อีกเส้นหนึ่งนะคะก็จะเป็นลายสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะเดินเทปลูกไม้ตกแต่งให้นะคะและก็ตัวนี้นะคะพิเศษมากๆอยู่ตรงเนื้อผ้า อันนี้คืองานผ้าชีฟองค่ะแล้วก็คือเขาเป็นลายในตัวเป็นชีฟองปัก ปักฉลุลายแบบนี้เลยนะคะก็จะเป็นลายในแนวตั้งสำหรับหน้าอกค่ะก็จะเดินวางผ้าขวางน้องจะได้เป็นลายขวางแบบนี้สำหรับตรงตัวเสื้อจะได้เป็นแนวตั้งแบบนี้เวลาใส่ก็จะพรางตาให้เราดูผอมยิ่งขึ้นนะคะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายค่ะตัวนี้เนื้อผ้าไม่ได้หนักนะคะบางเบาใส่สบายแล้วก็มันไม่ได้มีความแข็งความสากความหยาบความคันเลยเนาะแล้วก็ด้านในค่ะก็คือจะมีเออซับในให้ด้วยนะคะตัวนี้ซับในทั้งตัวนะทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะด้านหลังก็คือจะเห็นเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะคุณแม่คะอ่ะเวลาใส่ออกมาก็จะเป็นอันนี้คือสีเขาหวานมากคือสีพาสเทลทั้งสามสีเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะอกเสื้อ สี่สิบสอง นิ้วนะคะอกเสื้อวัดช่วงนี้นะคะรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาได้ สี่สิบสอง นิ้วความยาวค่ะวัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะได้ ยี่สิบสามจุดห้า นิ้วนะคะทรงตัวนี้เป็น free size นะคะเป็น free size เสื้อมันก็จะแบบปล่อยๆลู่ๆไปตามตัวเรานะคะน้ำส้มอกจริงแค่ สามสิบสาม นิ้วก็ใส่เสื้อ สี่สิบสอง ในการรีวิวเหมือนกันนะคะเสื้อตัวนี้ขอคนอกจริงไม่เกิน สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ใส่ได้นะคะใหญ่กว่านี้กลัวว่าจะคับนะคะสำหรับราคารุ่นนี้นะคะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ เจ็ ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ก็คือลดลงมาให้เนาะไม่ถึง เจ็ดสิบเก้า แล้วกันเอาเท่านี้พอนะคะ ก็โอนชำระจัดส่งฟรีค่ะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาท น้องคือใส่สบายมากๆ ผ้าเขาไม่มีความเห็นมันเป็นลายๆแบบนี้มันไม่ได้คันเลยนะคะ มันไม่ได้มีความคันเลย ก็ไม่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 ได้มีความแบบแข็งความหยาบเลย คือใส่สบายมาก แล้วคือเนื้อผ้ามันสวยค่ะ คุณแม่ขาตัวนี้ ผ้ามันไม่ได้แบบว่าปิวๆด้วยนะ คือมีน้ำหนักแบบน้ำหนักกำลังดีนะคะ ไม่ใช่แบบผ้าแบบปิวๆด้วยนะ น้ำหนักคือกำลังดีเลยค่ะสำหรับตัวนี้งานผ้าชีฟองปักตัวนี้นะ แล้วคือแบบมันไม่ได้แบบมันไม่ได้โหลพูดอย่างนั้นนะ มันไม่ได้เห็นได้แบบทั่วไปนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างจะแบบว่าดูแปลกใหม่อยู่นะคะสำหรับลายผ้าตัวนี้นะคะ ทีนี้สีนะคะ มีทั้งหมด สาม สีเนาะไซส์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็น free size อกเสื้อ สี่สิบสอง นิ้วนะคะ ราคา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท สีเนี่ยมี สาม สีนะคะ เป็นสีโทนพาสเทลทั้งหมดเลยค่ะ ก็สีแรกที่ใส่มาเปิดคลิปตัวนี้น้องจะเป็นสีชมพูนะคะ ก็เป็นชมพูโทนพาสเทลเนาะ มันก็จะเป็นชมพูหวานๆอ่อนๆ เหมาะกับแบบ เหมาะกับลายผ้า เหมาะกับเนื้อผ้านะคะ แล้วก็สีนี้จะเป็นสีฟ้าค่ะ ก็จะเป็นฟ้าพาสเทล คุณแม่ดูลาย คุณแม่ดูลาย ลายน่ารักมาก ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าพาสเทลนะคะ สีนี้เลย คือของจริงมันไม่ได้อ่อนมาก แต่คือแบบมันก็คือโทนใสๆเนาะ เป็นฟ้าใสๆ และดูรายละเอียดงานนะคะ ตรงคอคือมันมีการแบบจับจีบรูดระบายแบบนี้น่ารักมากๆเนาะ แล้วก็กระดงกระดุมนะคะ แล้วก็เทปลูกไม้ตรงนี้คือผสมงานลงมาลายลงมาแล้วก็คือแบบหวานลงตัวมากๆเลยนะคะ อันนี้สีฟ้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีเขียวเปลือกข้าวโพดค่ะ ก็ล็อตก่อนสีเขียวเปลือกข้าวโพดก็มาแรงมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนให้ดูทุกสีเลยนะคะ อันนี้ให้ดูก่อนว่ามีสีตามนี้เป็นโทนพาสเทลหวานๆทั้งหมดเลยนะคะ ชมพูฟ้าพาสเทล แล้วก็เขียวเปลือกข้าวโพดนะคะ หวานทั้งสามสีเลยค่ะ แล้วก็ match กับกางเกงง่ายด้วย เพราะว่าน้องสีอ่อนเนาะ match กับกางเกงสีอะไรก็เข้าค่ะ ก็ลองเลือกดูนะคะ อันนี้ผ้าน่ารักจริงๆ แล้วก็ใส่สบายจริงๆค่ะ เหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนอีกสองสีให้เลือกค่ะ อันนี้สีชมพูนะคะ อันนี้สีชมพูนะคะ สี่ร้อยสิบเก้า ค่ะ ตัวนี้เป็นสีฟ้านะคะ เป็นฟ้าอ่อนฟ้าใสๆฟ้าพาสเทล แต่ว่าคือของจริงสีสวยหวานน่ารักมาก คุณแม่แล้วคือดูลาย ลายคือเห็นชัดจากในกล้องในหน้าจอเลยนะ และยิ่งของจริงยิ่งเห็นชัดค่ะ น้องจะเป็นเนื้อผ้าชีฟองปักนะคะ เป็นชีฟองปักฉลุนะคะ และมีซับในทั้งตัวนะคะ ซับในทั้งด้านหน้าและด้านหลังไม่ต้องกลัวโป๊นะคะ ผ้ามีน้ำหนักกำลังดีนะคะ ไม่ได้แบบบางๆปิวๆนะ ตัวนี้มีเนื้อน้ำหนักกำลังดีค่ะ แล้วก็คือใส่แล้วน่ารักมาก มันไม่ได้แบบพูดได้ง่าย มันไม่ได้โหล มันไม่ได้เกลอแบบมีมีทั่วๆไปนะคะ ตัวเนี้ยควรค่าแก่การเก็บเลยแล้วคือถ้าใครชอบแบบนะคะ ใครชอบเนื้อผ้าเนี่ยสามสีเนี่ยสวยทั้งสามสีเลย ไม่ว่าจะเป็นชมพูค่ะ เขียวเนาะ แล้วก็ตัวนี้ฟ้าค่ะ ตัวนี้เป็น free size อกเสื้อ สี่สิบสอง นะคะ อกเสื้อ สี่สิบสอง นิ้วค่ะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า นิ้วนะคะ สวยมาก อันนี้ด้านหน้านะคะ เห็นจะเป็นทรงนี้ ตัวเสื้อคือจะเป็นทรงแบบปล่อยๆ เป็น A น้อยๆธรรมดาค่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้คือด้านหลังค่ะ คือตัวเนี้ยที่สุดสวยที่สุดก็คือตรงเนื้อผ้าเนี่ยแหละนะคะ ถ้าใครชอบนะคะอ่าน้ำส้มบอกเลยเก็บนะนะคะ ตัวนี้เนี่ยหลายเดือนนะกว่าจะวนมาทีนึงนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะมารอบต่อไปไหมนะอ่าอันนี้คือลายเขานะคะ ตัวนี้คือสีฟ้าค่ะ คุณแม่ดูลายลายเห็นชัดมากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสีฟ้าค่ะ รหัส สี่ร้อยสิบเก้า นะคะ ตัวนี้เป็นสีเขียวเปลือกข้าวโพดค่ะ เป็นโทนเขียวอ่อนๆนะคะ เหมือนเปลือกข้าวโพดเลยค่ะ ตัวนี้เป็นสีโทนพาสเทลนะคะ ยังคงแบบว่าหายใจไม่ค่อยแบบพูดติดๆขัดๆเนาะ ก็สี่รหัสนี้ฟังแบบนี้ไปก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วส้มจะให้ดูลายนะคะ ลายผ้าคือน้องสวยมากนะคะ ตัวนี้อ่ะสีเขียวเปลือกข้าวโพดนะคะ และคือเนี่ยแมทกับโทนกางเกงน้ำตาลยังเข้าเลย สามสีรุ่นเนี้ยคือเขาเป็นสีโทนอ่อนๆ เสื้อด้านบนอ่อน เพราะฉะนั้นด้านล่างอ่ะสีกางเกงสีอะไรแทบจะเข้าได้หมดเลยค่ะ คุณแม่คะน้องใส่สบายแล้วก็น่ารักมากนะคะ แล้วก็เนี่ยอ่ะดูลายนะคะ เขาไม่ได้แบบมีแบบมีทั่วๆไปเนาะไม่ค่อยได้เห็นนะคะสำหรับว่าชีฟองปักเนาะอ่ะตัวนี้นะคะ ราคาน่ารักด้วยอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ โอนชำระจะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาท ตัวต่อไปบวกตัวละ สิบ บาท วันนี้ก็ลงสินค้าทั้งหมด สี่ รุ่นนะคะ ก็ถ้าเกิดเก็บไปทางสองตัวขึ้นไปค่าส่งคุ้มนะคะ หรือว่าจะย้อนไปดูรหัสก่อนๆก็ได้นะคะ รหัสก่อนที่จะหยุดหยุดปิดร้านไปเที่ยวเนาะะถ้าใครยังสนใจตัวไหนค่ะ ก็ลองสอบถามสั่งกันเข้ามาได้นะคะ ก็กลับมาเปิดร้านปกติแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็คือตรงแขนเนี่ยก็คือมีแต่งเทปลูกไม้ให้ด้วยนะคะ น้องคือผสมลายออกมาแล้วน่ารักมากนะคะ ตรงช่วงหน้าอกค่ะ ก็จะมีเดินเทปลูกไม้นะคะ เป็นแนวนี้แล้วก็เป็นแนวนี้นะคะ ก็จะเป็นเห็นเป็นแบบสี่เหลี่ยมตรงช่วงหน้าอกแบบนี้นะคะ สวยหวานมาก แล้วก็ตรงคอเนาะ น่ารักทุกตรงเลยอะตัวเนี้ย ตรงคอน้องก็ยังเป็นแบบว่าเป็นจับจับจีบรูดระบายระบายแบบนี้นะคะ เวลาใส่เนาะ น้ำส้มก็สวมหัวลงมาเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบว่าไดผมมาทำผมมาก็ปลดกระดุมตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็สวมได้เลยค่ะ ก็รหัส สี่ร้อยสิบเก้า นะคะ มี สาม สีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ